สวัสดีครับ คุณพี่ Ford Everest นะครับ 2.0 L นะครับเทอร์โบไทเทเนียมสปอร์ตยังอยู่นะครับ ที่คุณพี่ถามถึงนะครับ ยังไม่ติดจองนะครับคันนี้ใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับ 0917138864 นะครับไจ๋ธอร์ออโต้นะครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับนี่ครับสวยๆเลยภายในพวงมาลัย multifunction นะครับ นี่ครับเบาะหนังสีดำนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับปูพรมมาให้เรียบร้อยสวยๆเลยนะครับ นี่ครับแท้เดิมทั้งหมดนะครับ รับประกันนะครับ นี่ครับใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ คันนี้ยังว่างนะครับ ใครกำลังมองหารถปีใหม่นะครับ ไฟท้ายสวยๆอย่างนี้นะครับ ล้อสวยๆเลยนะครับ นี่ครับล้อแม็กเดิมๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามผมมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับพี่